ไม่ครบช่างเถอะตำปากแตกจะมาแล้วจ้า <laughs> สวัสดีสวยๆจากแม่โชคนอร์เวย์เนาะตำปากแตกที่นอร์เวย์นะแต่ได้สูตรเด็ดมาสูตรไม่ได้เราได้กินมาจากชัยภูมิเนาะ บ้านเมเซียวรุ่นน้องคนน่ารักนั่นแหละแล้วก็สวย ม่วนคัก เฮ้ยเขาที่พ่อกันอีกบ่ <laughs> คิดว่าเด้อโอ้ยเนาะ ชัยภูมิอยู่แค่ปากซอยพุ่นนะ ทีนี้เขาก็จะแบบว่าอันนี้ผงชูรสเด้อค่ะเด้อ เขาใส่ไปก้อนรสเดี๋ยวมันจะเหี่ยนะ สูตรไหน สูตรไหนอันนี้ก็มีหลายอย่างนะมีตีนไก่มีอะไรนี่แหละเมื่อนั้นกินอย่างเดียวจำไม่ได้แต่ว่า พริก สดก็มีอยู่แต่ตำพริกแห้งนะจ๊ะ มันจะตำช้าๆไม่ได้นะต้องเอาเร็วๆได้พี่น้อง อันนี้บักฮุงนะคะซื้อมาล่าสุด ตำยาวกี่นาทีไปเลยเนาะ ได้เท่าไหนเท่านั้น อันนี้กุ้งเก่านะโฆษณากุ้งเก่านิดนึง จะเห็นซัดป่ะนะ ใส่บักพริกไปแล้วนี่ โอ้แดดผ่านมา คนสวยมาตำส้มตำจ้ะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจเทพบาทย่าโมเห็นบ่เคยฟังบ่พี่สุนารีร้องน่ะ เราน่ะ ไปฟังเมื่อกี้มาเพราะ อะไรนี่แหละโอ้ยตำบักหุ่งก่อนเดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้ฟังใหม่ ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวนบานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามา อยู่เมืองนอร์เวย์เนี่ยนะ ไม่ได้เป็นศิลปิน พี่สุนารีนั่นเป็นศิลปิน เดี๋ยวเราทิ้งอีสานบ้านก็จะใส่อย่างก่อนดีป่ะทีนี้มัวแต่โม่ลืมไหนนะเดี๋ยวมันเวลาจะล่วงเลย มะเขือเทศจ้ะ ทุกคนตำเป็นแล้วบักฮุงนะ เรียกว่าอะไร ใส่บักเลนก่อน จะไม่ได้ตัดซองล็อกดิ อันนี้มันเน่าเหรอมันเน่าหัว อยากให้เห็นไงเขาปรุงยังไง ไม่เห็นบอกค่ะ ไม่อยากไปตัดต่อไง อยากทำคลิปเดี่ยวยาวไปเลยน่ะ เอาใส่ปลาร้า ปลาร้าแล้วน้ำมะขามเปียกอยู่นี่แหละ ไม่ชอบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็มีสารพัดสารเพนี่ก็จะใส่ลงไป ปกติที่เราต้องทำเร็วๆเพื่อให้ทุกคนได้แบบ ตำจังได เพราะว่าไม่ได้ตำเยอะ ตำเสร็จใส่น้ำปลาหรือเปล่า เพราะเอามาตอนที่วันนั้นเอามาคลุกนะเพราะว่าเดินทางไกลมาแต่ว่าอยู่นี่มันไม่ได้เดินทางไกล ก็จะใส่ เมื่อปรุงเสร็จแล้วเราก็ อันนี้ข้าวโพดซื้อมาสุกต้มเรียบร้อยไปอุ่นเมื่อกี้ เราจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเนาะ แต่แม่โชคมีอยู่นี่ครบแล้วนี่เห็นไหม ก็ใส่ไปเลยเนี่ยอันนี้คือ อย่าง บักหน่อไม้แล้วก็ตีนไก่แล้วแต่เราอะค่ะ เราชอบใส่อะไรเราก็ใส่ ปลาร้าตบท้าย แล้วก็จั๊วๆเพราะว่า เนี่ยจั๊วเข้ากันก่อน จะมาเท เนี่ยตำแค่นี้แหละค่ะ <laughs> เป็นไสยภูมิบ่ ตำอยู่นอร์เวย์มันไม่เป็นไสยภูมินะ โอเคมันเป็นนอร์เวย์เนี่ยโอ้มันก็เป็นอาแซ่บเลยพี่น้อง โอ้ยทำไม เดี๋ยวก่อน มันต้องตัดเป็นสองคลิปแล้วมั้งเนี่ย เป็นตาแซ่บซิมมึงแล้วมันไส้บ่ มันยาวโพดในวิดีโอ ต่ำแหลกเถอะเพิ่นคุกมามันบ่ต่ำแหลกแบบนี้นะ พอดีละให้บังนาวได้ละ พี่น้อง ไปเบิ่งบ่สาวพรเอากลับไปหาผัวได้เด้อ <laughs> อย่าไปเสื้อเราเด้ออย่าไปเสื้อสาวพรนะว่า เดี๋ยวเอาผัวนะ เพิ่นว่าเพิ่นเปิดเพิ่นในเพิ่นบ่เอาแล้วซาได้ว่าก็บ่เอากลืนน้ำลายเจ้าของอีกแล้วเบิ่งคักละ ผัวอย่าไปว่าว่าบ่เอา เอาโลด เขาสร้างให้เรามาเอาผัวนี่ล่ะในโลกนี้เป็นต้องมีครูคนบ่มีครูก็แล้วแต่เนาะแต่เขามีครูเขาก็ ต้องเอานะคะ <laughs> โอ้ยแซ่บแซ่บตำบักหุ่งไหมตำมันตำแตกนะตำอะไรแตกแตกนี่แหละ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวมารอบนึงมันจะยาวนี่ให้เห็นชัดๆแล้วเนาะบ๊ายบายเด้อ